วันนี้เราหยิบเอา Pizza Master บอร์ดเกมฝีมือชาวไทยที่ TKPark มีให้บริการยืมกลับไปเล่นมารีวิว เกมนี้ออกแบบโดยคุณเอ็กพีรัตน์สรานุรักษ์ การันตีความสนุกด้วยรางวัลชนะเลิศ Thailand Board Game Awards ปี สองพันสิบเก้า เป้าหมายของเกมคือการคว้าตำแหน่ง Pizza Master ในการแข่งขันทำพิซซ่า ใครทำพิซซ่าเสิร์ฟได้เยอะ ทำได้ตรงตามโจทย์ รับคะแนน แล้วก็รับชัยชนะไปเลย เกมนี้เล่นได้ สองถึงห้า คน ใช้เวลาเล่น สามสิบ นาที มาดูอุปกรณ์ในกล่องกัน สำหรับ Pizza Master ฉบับ Revised Edition ก็จะมีการอัปเกรดความสวยงาม และเพิ่มการ์ดภารกิจท้าทายให้เหล่าเชฟมือสมัครเล่น มืออาชีพได้ตื่นเต้นกัน ภายในกล่องก็จะมีกระดานพิซซ่า กระดานนับคะแนน กระดานผู้เล่น โทเค็นเชฟ โทเค็นนับคะแนน เหรียญช้อปปิ้ง เหรียญโบนัสช้อปปิ้งสีดำ โทเค็นวัตถุดิบ การ์ดออเดอร์ การ์ดภารกิจประจำวัน การ์ดเป้าหมาย ป้ายบอกลำดับการเล่น โทเค็นซอสมะเขือเทศ โทเค็นออริกาโน และป้ายชื่อเสียง คลิปนี้เราจะแนะนำวิธีการเล่นในโหมดมือสมัครเล่นหรือ Trainee Mode ถ้าเล่นคล่องแล้วก็อัพเลเวลลุยไปสู่ระดับ Master ได้เลย การเตรียมเกม วางเหรียญช้อปปิ้งของแต่ละสี สีละหนึ่งเหรียญวางที่จุด สิบ และ ยี่สิบห้า คะแนน จุดละหนึ่งเหรียญ วางที่เก็บวัตถุดิบไว้ด้านข้าง นำโทเค็นเชฟมาวางไว้บนกระดานพิซซ่า ให้คนที่เพิ่งซื้อพิซซ่าล่าสุดเป็นผู้เล่นคนแรก สับการ์ดออเดอร์ทั้ง เก้าสิบสี่ ใบแล้ววางไว้ วางป้ายบอกลำดับการเล่นด้านสีเขียว วางเหรียญโบนัสช้อปปิ้งสีดำบนกระดานพิซซ่า สับและเปิดการ์ดเป้าหมายของร้าน สาม ใบ วิธีการเล่นใน Trainee Mode จะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงนั่นก็คือช่วงเปิดร้าน ช่วงทำพิซซ่า และช่วงปิดร้าน โดยมีเป้าหมายในการเล่นก็คือการทำออเดอร์พิซซ่าให้สำเร็จ ซึ่งในแต่ละออเดอร์จะได้รับคะแนนที่แตกต่างกันออกไป โดยในท้ายเกม ผู้เล่นจะได้รับคะแนนโบนัสจากการทำออเดอร์พิซซ่าสำเร็จตามการ์ดเป้าหมายด้วย มาดูวิธีเล่นกัน ช่วงเปิดร้านคือช่วงรับออเดอร์และช้อปปิ้ง โดยขั้นตอนการรับออเดอร์นั้น ผู้เล่นแต่ละคนจะได้จั่วการ์ดออเดอร์ ห้า ใบ โดยให้เลือกทิ้งการ์ด สอง ใบลงกองทิ้ง จากนั้นให้ผู้เล่นคนแรกเป็นคนช้อปปิ้งวัตถุดิบ โดยนำเหรียญช้อปปิ้งวางลงบนกระดานพิซซ่าในตำแหน่งของวัตถุดิบที่ต้องการ ให้ผู้เล่นทุกคนทำขั้นตอนนี้ตามลำดับ ดูได้จากลูกศรบนป้ายลำดับการเล่น เมื่อเสร็จเรียบร้อย ให้เติมวัตถุดิบตามจำนวนของเหรียญช้อปปิ้งทั้งหมดที่วางอยู่บนกระดานพิซซ่า เช่น เหรียญช้อปปิ้งที่โซนเนื้อมีทั้งหมด สี่ เหรียญ ให้วางวัตถุดิบเนื้อ สี่ ชิ้น ซีฟู้ด สาม ผัก สี่ ส่วนชีสนั้นให้เพิ่มปริมาณเป็น สอง เท่าของเหรียญที่วางไว้ หากมีเหรียญช้อปปิ้ง ห้า เหรียญ ให้วางชีสทั้งหมด สิบ ชิ้น ต่อมาเป็นการจองวัตถุดิบ ผู้เล่นที่วางเหรียญช้อปปิ้งเยอะที่สุดในวัตถุดิบแต่ละชนิดก็จะมีสิทธิ์จองวัตถุดิบ หากวาง หนึ่งถึงสาม เหรียญ จะได้จองวัตถุดิบ หนึ่ง ชิ้น แต่ถ้าวางเหรียญช้อปปิ้ง สี่ เหรียญขึ้นไป จะมีสิทธิ์จองวัตถุดิบ สอง ชิ้น แต่หากมีผู้เล่นวางเหรียญมากที่สุดเท่ากัน จะไม่มีใครได้จองวัตถุดิบ โดยวัตถุดิบที่มีการจองนี้ ผู้เล่นคนอื่นจะไม่มีสิทธิ์หยิบ ยกเว้นแต่ผู้ที่จองไว้เท่านั้น ช่วงต่อไปช่วงทำพิซซ่า ให้พลิกป้ายบอกลำดับการเล่นเป็นด้านสีแดง ซึ่งจะแสดงลูกศรบอกลำดับการเล่นเป็นจากขวาไปซ้าย โดยในช่วงทำพิซซ่านี้จะเป็นขั้นตอนการหยิบวัตถุดิบและอบพิซซ่า ให้ผู้เล่นขวาสุดบนกระดานพิซซ่าเริ่มหยิบวัตถุดิบที่ต้องการบนกระดานพิซซ่า แล้วมาวางไว้บนกระดานผู้เล่นของตน โดยเลือกหยิบได้ครั้งละหนึ่งชิ้น แล้วจึงเป็นผู้เล่นคนถัดไปเลือกหยิบวัตถุดิบ และวนกันไปเช่นนี้จนกว่าผู้เล่นคนนั้นๆจะทำการผ่านรอบเพื่ออบพิซซ่า โดยการถอยโทเค็นเชฟของตนออก ซึ่งจะไม่สามารถกลับไปหยิบวัตถุดิบได้อีก ขั้นตอนการอบพิซซ่า ให้ผู้เล่นหงายการ์ดออเดอร์พิซซ่าที่ต้องการอบ โดยจะเลือกอบพิซซ่าตามการ์ดออเดอร์กี่ใบก็ได้ โดยให้นำวัตถุดิบวางไว้ตามส่วนผสมที่ต้องการหากวางวัตถุดิบได้ไม่ครบ ถือว่าทำออเดอร์นั้นไม่สำเร็จ ผู้เล่นต้องเก็บการ์ดออเดอร์นั้นขึ้นมือเพื่อทำการเล่นในรอบต่อๆไป ต่อไปเป็นช่วงปิดร้าน เมื่อทุกคนทำพิซซ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นการเดินคะแนนตามการ์ดออเดอร์พิซซ่าที่ทำสำเร็จ โดยต้องหักคะแนนชื่อเสียง หากมีวัตถุดิบเหลืออยู่บนกระดานผู้เล่น เพราะวัตถุดิบจะเน่า โดยวัตถุดิบหนึ่งชิ้นหักหนึ่งคะแนน เมื่อปิดร้านเรียบร้อยก็เป็นการเคลียร์ร้าน เก็บการ์ดออเดอร์ที่ทำสำเร็จแยกไว้ นำวัตถุดิบที่ตนเองใช้และที่เน่าเสียคืนคลัง แต่วัตถุดิบที่เหลืออยู่บนกระดานพิซซ่ายังคงวางไว้เช่นเดิม เพื่อใช้ในการช้อปปิ้งรอบต่อไป ให้ผู้เล่นทุกคนเก็บเหรียญช้อปปิ้งของตัวเองคืนจากกระดานพิซซ่า และจัดลำดับการเล่นใหม่ตามผลของคะแนนชื่อเสียง หากมีผู้เล่นคะแนนชื่อเสียงเท่ากัน ให้อิงตามลำดับการเล่นเดิม โดยผู้เล่นที่อยู่ในตำแหน่งท้ายสุด จะได้รับเหรียญโบนัสช้อปปิ้งสีดำเพิ่มอีกหนึ่งเหรียญ เพื่อใช้ในการช้อปปิ้ง โดยเหรียญนี้จะนำมาใช้ในเกมรอบที่สองเป็นต้นไป เมื่อทำกระบวนการตามนี้เรียบร้อย ก็เริ่มเล่นรอบต่อไปได้ตามลำดับการเล่นเดิมคือ ช่วงเปิดร้าน ช่วงทำพิซซ่า และช่วงปิดร้าน และหากมีผู้เล่นทำคะแนนชื่อเสียงถึง สิบ คะแนน ผู้เล่นทุกคนจะได้รับเหรียญช้อปปิ้งเพิ่มอีกคนละหนึ่งเหรียญ และจั่วการ์ดออเดอร์บนมือได้เป็น หก ใบ ก่อนจะเลือกทิ้ง สอง ใบ และเมื่อมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งได้คะแนนชื่อเสียงถึง ยี่สิบห้า คะแนน ผู้เล่นจะได้เหรียญช้อปปิ้งเพิ่มอีกหนึ่งเหรียญ และจั่วการ์ดออเดอร์บนมือได้เป็น เจ็ด ใบ ก่อนจะเลือกทิ้ง สอง ใบ การจบเกม เมื่อมีผู้เล่นอย่างน้อยหนึ่งคนได้คะแนนชื่อเสียงถึง ห้าสิบ คะแนน ให้ผู้เล่นทุกคนเล่นจนถึงขั้นตอนเคลียร์ร้าน โดยข้ามการเรียงคิวเชฟไปและเข้าสู่การคิดคะแนน โดยให้ดูการ์ดเป้าหมายของร้านทั้งสามใบ หากใครทำได้ตามเป้าหมายตามที่การ์ดระบุ ก็จะได้คะแนนชื่อเสียงเพิ่มไป ใครที่ได้คะแนนชื่อเสียงมากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะได้ตำแหน่ง Pizza Master ไปครอง แต่ถ้ามีผู้เล่นได้คะแนนสูงสุดเท่ากัน ให้ผู้เล่นที่มีโทเค็นเชฟอยู่ตำแหน่งหน้ามากกว่าเป็นผู้ชนะ เอาล่ะ รู้กฎกติกากันแล้วก็ไปเล่นกันเถอะ ก่อนอื่นก็คือแจกการ์ด
แจกคนละกี่ใบนะ
แจกการ์ดห้าใบแล้วเลือกทิ้งสองใบ
โอเคกูว่าเดี๋ยวทางไหม
อืม
โอเค
อ่าอันนี้ก็คือรอบที่ทุกคนจะวาง
ตามพี่วัด
worker
อืม
เข้าสู่ตลาดตามลำดับ
อืม อืมเออ
โอ้ยปลา
โอ้โห
ฉัน
เอ้า ทำไม
ไฮโล อืม ปลา
โอ้โหอ่ะ
อันละหนึ่งถูกไหม
สี่ห้าก็เป็นสิบ ชีสที่ลงคูณสองไง
สองสี่หกแปดสิบโอเค
ใช่ไหมชีสคูณสองใช่ไหมวันอ่ะชีสไม่ไม่ไม่
สอง
ชีสคูณสองใช่จ้า
ต่ออีกสองสี่หก
ใช่พี่จองแล้วอันนี้ทำไงอะเท่ากันอะ
เอะ
ก็
เท่ากันไม่ได้จอง
ไม่จอง
ขึ้นมา
อีกวะ
จองกี่อันอ่ะสองอันเลยเหรอ
สองเอ้ยสี่สี่ได้สอง
สีเขียวอ่ะต้องสี่ได้สอง ถ้าสามยังได้แค่หนึ่ง
สามได้หนึ่ง
อืม
ต้องกลับปะวะ
กลับฮะ
อ่ะ
อืม
สีส้มก่อน
อ่าสีส้มเป็นคนเลือกก่อน
ปลาปลาแน่นอน
หยิบได้ทีละหนึ่งเหรอ
หยิบได้ทีละหนึ่ง คิดนานนิดนึง
ตา เอ๊ะไออย่างเงี้ยแปลว่าเราคนเดียวเราคือเนี่ยเนื้อมีคนเดียว
สีแดง
จองเลย
เออ
จองเลย
ซึ่งการจองก็คือจะหยิบเมื่อไหร่ก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
นับเป็น turn ของการหยิบไหมก็นับดิ
นับ แต่เก็บไว้ก่อนก็ได้ ไม่หยิบก็ยังได้
อืม
อ่ะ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 
แกต้องเปิดเพลงแบบ ให้อ้าวอะไรอ่ะถอยเลยเหรอ
บิวอารมณ์ เฮ้ยไม่ถอยว่ะเฮ้ย
ทำไมนะแล้วทำไมอ่ะไม่ถอยแล้ว
ก็ไม่ถอยไงแสดงว่าไม่เตรียมแสดงว่าวางแผนมาดี
อ๋อไม่หรอก
ของจะไม่เน่าใช่ไหมของจะไม่เน่าใช่ไหม
ได้
แล้วเมื่อไหร่ที่
ถอยถอยถอย ถอย
ก็คือเรารู้สึกว่าหยิบต่อไม่ได้แล้วเราก็ถอยไปทำ
อ๋อ
เมนู พี่เจสู้สู้
อืม
พี่เจถอยแล้ว
พี่เจสู้สู้
ไปแล้ว
อืม
อ๋อถอยแล้วนะ
ไปแล้ว
ยังไม่ถอย ตา คืออะไร
โอเคทำพิซซ่าค่ะ
เดี๋ยว นี่ไง
นี่ไง
เอายังไม่โอ้ย
โอ้ยของหมดอ่ะ
อ่ะโอเค
พี่เจจานนั้นสำเร็จไหมน่ะ
จานสำเร็จ
แล้วจานนั้นน่ะ
ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ
ไม่เสร็จก็เตรียมเน่าเลยค่ะ
โอ้ยชิบหายมีหน้าวันหนึ่งแน่เลย
อ๋อเน่าเลย
ใช่ค่ะโดนลบ
เน่า
มันเน่ามันมันเน่าตรงไหนมันของไม่เหลือนะของไม่พอ
สอง
ของไม่ครบ
ก็มันใช้มันไม่ได้ใช้มันทำจานนี้ไม่เสร็จไง
ว้ายไม่ได้อันนี้อ่ะอ่ะเอ้ยไม่ได้เดี๋ยว
ขอยืม ขอยืมขอยืม
ขอได้ยังไง
ตีเลย
ของเหลือ
เท่าไหร่นะหก
หก
พี่วัดได้เท่าไหร่
ฮึบฮึบฮึบอันนี้แปดอันนี้สามเป็นสิบเอ็ด
สิบเอ็ดอ้าวอย่างพี่วัดได้เกินหนึ่งอ๋อ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
พี่วัดชนะ
อันนี้ยังไม่เสร็จถือได้อยู่ในมือถูกไหม
พี่เจได้อะไรหก
ใช่
ลบหนึ่ง
ลบหนึ่งลบสอง
ลบสอง
อ้าวไม่ลบสองอะ
ก็เหลือสองอันไงหกลบสองเหลือสี่
โอ้โหพิซซ่าเขาออกแบบมาเนียนเอาดูไม่ออก
จริงอ่ะจริงอ่ะ
อุ้ยตายหาละห้าลบสาม
ที่โลอีกแล้วอ่ะอยากได้เบอร์เกอร์
ห้าลบสาม เหลือสอง อ่ะคนสุดท้ายได้อันนี้ถูกไหม
อ่า
อืม
ของรอบแรกแล้วอันนี้พี่วัดถึงสิบแล้ว
ใช่ฮะ อ่า ก็เคลียร์ก็แจกให้ทุกคนได้เลยคนละเม็ด
ต้องแจกสี สีตัวเองอะ
อ่าก็เคลียร์
โอเค
ลูกกลับบ้าน
ค่ะพี่เจ
นี่แหละ
อืม
ก็พาน้องกลับบ้านใช่
นี่แหละ
เริ่ม
แล้วต้องเปลี่ยน
อันนั้นไม่ต้องยุ่งฮะแล้วก็
โอเคแค่นี้
เราก็มาเปลี่ยนตรงนี้อ่าลำดับก็คือที่หนึ่งคือสีแดง
อืม
ที่สองน้ำเงินที่สามคือสีส้มแล้วพี่ อ่าที่สี่คือสีเขียวโอเค
อืม
เปลี่ยนลำดับตามนี้
อืม
ใช่
อืมโอเค
โอเค
เสร็จแล้วทีนี้ก็พี่วัดแจกการ์ด
แจก
ชีสเหรอชีสเหรอ ชีสสามอัน
นี่
ปากอัน
ผักตัวเองมีผักเต็มเลยแต่ไม่ลงผักนะ
อืม
เออเออพะเออใช่ลืมลืมลืม
อ๋อ
เออโหผัก
ลืม
อ๋อ
ตั้งหนึ่งอันโหจะแย่งทันไหมเนี่ย
ลืมลืม
อ้าวเคลียร์คะแนนพี่เจเท่าไหร่
อ้าวเคลียร์คะแนนพี่จะได้อะไร
สิบสิบสาม
สิบสามบวกสามแปดเป็นห้าสิบเอ็ด
โอ้ย
ถูกไหม
สิบเอ็ดแล้วเหรอ
ถูกปะ
ใช่ถูก
โอ้วัดคราวนี้เธอไปหกสิบแง่เลยอะ
พี่วาดได้เท่าไหร่
พี่วัด
ได้สิบเอ็ดเอ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดบวกสี่สิบสามเป็นห้าสิบสี
ห้าสิบสี่
่
เฮ้ยเปลี่ยน
พี่วัดก็ยังนำนะ
อ่ะยังนำอยู่
โจโจ้
รอบ
น้ำปลาบอกมา
เดี๋ยวรอบหน้าพี่ชนะแง่เลย
หกกับห้า
สิบเอ็ดลบ
หนึ่งเป็นสิบ
สิบแต้ม
สี่สิบ
อ่ะพี่สุ
เก้าบวกหกเป็นสิบห้าลบหนึ่งเหลือสิบสี่สิบสี่บวกสามสิบหกเป็นห้าสิบ
สิบสี่ อ่ะเฮ้ย
อุ้ยไม่ว่ะไม่ได้ว่ะฉันยังแพ้เขาอยู่หนึ่ง
รอบสุดท้ายแล้วปะ
เอ้ยเอาแล้ว
คะแนน สีสีอะไรก่อนนะสีแดง
อ๋อแต่มันถึงห้าสิบแล้วใช่ไหม
อืม
ใช่
ก็จบเกมแล้วนี่
เหรอ อ๋อจบแล้วใช่ไหม
เหรอ
ใช่จบแล้วอ่ะ
อ๋อ อ๋อนึกว่า
สีแด ง สีแดงสีส้มสีเขียวและสีน้ำเงิน
อ่ะแต่ทีเนี้ยโอเคพอถึงห้าสิบแล้วก็
คืนไพ่
จบแล้ว
จบก็นับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ้าวไม่ถึงหกสิบละ
นับไอ้นี่ไงนับแต้มพิเศษป่ะ
ใช่
เนื้อเรามีสองสี่หกเจ็ดใบ
เนื้อเจ็ดมีใครมีเนื้อเยอะกว่าเจ็ดไหม
ไม่ ไม่มี
เนื้อใคร
แล้วอันดับสองล่ะใช่ป่ะเขาให้อันดับสองเลยป่ะ
เนื้อล่ะ
ให้ด้วยอ่ะที่หนึ่งบวกอีกหกค่ะ
อันดับสอง
ที่หนึ่งบวกอีกหกจากห้าสิบสี่เป็นหกสิบ
เป็นหกสิบ
อ่ะแล้วที่สองใครเนื้อที่สอง
ไข่เนื้อที่สอง
ไม่มี
ไม่มีเนื้อ
ไม่มีไม่มี
มีเนื้อไหม
เลยเหรอ
เนื้อ
เนี่ย
เหมือนไพ่มันไม่แตกอ่ะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เนื้อ
อ๋อไม่มีม่วง
ไม่ใช่อ่ะ
เหมือน
ไม่มี
ไม่มีเนื้อ
แบบที่เรา
แล้ว
เลย
ไม่ได้ปลาเลยอ่ะ
ต่อไปชีสค่ะที่
อืม
นี
หนึ่ง
ไม่ได้
่
ที่หนึ่งนะ
อืมรอ
ชิ้นมีกี่ใบ
รอรอรอตอบอันนี้แหละ
มี
สองสี่
มีสี่ใบจ้า
หกใบนี่นี่ด้วยใช่ไหมเป็นหก
นู่นอ่ะหก ใช่
เออเอาไปอันนี้
ใช่ชีส
เสร็จไหมล่ะ
จริงเหรอ
ถ้าเสร็จก็
เจ็ด
อ่ะ
คือ
เอ้า
สีเหลืองพี่ดูสี
อ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ก็บวกหกสีส้มบวกอีกหก
สีส้มบวกอีกหกเป็นห้าสิบเจ็ด
สมบูรณ์หก อืมโอชปลา
ทะเล
สามใบ
สามใบ
เท่ากันเท่าลำดับ
เท่ากันเขาหารครึ่งบ้าอันดับหนึ่งอ่ะ
เหมือนกันให้ดูลำดับ
หรือว่าอ๋อ อ๋อให้ดูลำดับ
ก็เป็น
พี่ได้
ก็เขียวได้
ที่สุดได้
เขียวได้
เขียวได้หก
ได้
หก
โอ้โห
หก ห้าสิบหก
อ่าแล้วก็
สองคือโจ
ที่สองได้สามแต้ม
อ่าเท่ากันอ๋อที่สองนู่นได้
นี่
ก็ใช่ถูก
ไปเลยอ๋อ
นี่ไง
ต้อง
โอเค
เราเราพี่อะ
พี่ได้พี่ไม่ได้พี่อันเดียว
ไม่ได้
จริงเหรอ
เท่าไหร่นะสามสี่สิบสาม
โอ้
โอเคที่หนึ่งก็คือ สีแด
เช
ง
ฟ โอ้ย ในที่สุดเราก็ได้เป็นเชฟถาดเหล็ก จริงๆมันก็ง่ายมากเลยนะครับกับการเป็นสุดยอดเชฟในวันนี้ก็เกมก็ไม่ยากสนุกสนุกแต่ถ้าใครอยาก
สอง สี่ ห้าครบ
มาเป็นสุดยอดเชฟก็ฝึกฝนนิดนึงนะครับ
Open มัฟฟินห้าชิ้น
จบ